พร้อมครั้งที่เก้า
ครั้งที่เก้า
วันที่เก้า
ก้าวหน้าก้าวหลัง
ก้าวหน้าก้าววันนี้ดีไว้อากาศดี เริ่มโบกสะบัดโบกสะบัดท่าแรกครับ ปึ๊บ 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 โอ้ โดยโอ โอ้ มาต้องใกล้เก้าอี้หน่อยนะ
กินข้าว
โอ้ ครับไปยิงขาครับ ผู้ชมทำตามเลยนะครับ ขย่งขานิดนึงแล้วก็ โบกมือขึ้นมาเข้าตัวแล้วก็ปุ๊บโบกมือพร้อมกับเขย่งขา แนบลำตัวกดลงครับ ปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย โอเคต่อไปก็ ครึ่งวงกลมก่อนเลยเนาะ เข้าข้างปึ๊บ วงกลม ครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลม ปึ๊บ กดลง นวดหัวศีรษะ
ผมยาวๆยาว
เริ่มชินแล้วเนาะ เริ่มไม่เจ็บแล้วใช่ไหมครับ
เออ
อาม่าเริ่ม ช่างตุ้ยเริ่มไม่เจ็บแล้วใช่ไหม
ครับ
แรกๆขยัดขยัดหน่อยนะ
อืมแรกๆก็เหมือนเบาหน่อย
เหมือนกับสัมผัสแล้วเอ๊ะ ไม่รู้จะเขาเรียกมันคงมีร่องแล้วล่ะนะ มีร่องให้เราถูแล้ว
ถูแล้วมัน
อืม
อืม
เอามือมือนิ้วโป้งหน่อย นิ้วโป้งก็ ใช้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับดูใกล้ๆแล้ว นิ้วโป้งแล้วก็ใช้ ลูดไปทางกลางศีรษะ ตรงนี้นะครับ
ช้างสามท่า
ลูดไปกลางกลางศีรษะโอเค เสร็จแล้วก็ เอ่อ เสร็จแล้วก็ที่คอนะครับดูใกล้ๆบางคนบอกว่าอยากดูใกล้ๆที่คอก็ จิกตรงนี้นะจิกตรงนี้แล้วก็พับหมุนที่คอ หมุนที่คอ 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 แล้วก็ นวดจุดที่ทำให้เรา เอ่อเขาเรียกว่า จุดสวยงามแล้วกัน ทำให้เรามือเท้าเรามือเราเนี่ยอุ่นขึ้นนะพออุ่นขึ้นเสร็จก็ทำให้ หน้าอุ่นขึ้นมืออุ่นขึ้นผู้หญิงก็จะมีความ
สวย
สวยงาม หน้าตาผ่องใส
หน้าเต่งตึงผ่อง
หน้าแต่งตึงยัง ยังอาม่าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสช่างตุ้ยก็ยิ้มแย้มสีหน้าแดงขึ้น สีหน้ามีนะ
สีหน้าแดง
เสียงดัง
แดงขึ้นรู้สึกได้ วันก่อนที่เจออาจารย์ตุ้ยอาจารย์ตุ้ยจะรู้สึก ตื้อๆหน่อยครับแต่พอวันนี้เนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะ สีหน้าดีขึ้น อาม่าก็สีหน้าเต่งตึงขึ้น
กินข้าวเยอะใช่ไหม
เออ แล้วก็ผมขอนวดตรงนี้นะพระอาจารย์จะได้เห็นชัดๆพระ พระเอกนะ ตรงนี้นะครับพระเอกตรงนี้ นะ พระเอก แล้วส่วนของผู้ชายก็ เขาเรียกว่าต่อมลูกหมากนะต่อมลูกหมากก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ช่วยเรื่องนี้ บริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงฝ่ามือนะก็เอาไม้ไผ่ถูลงไป ถูไป
นั่งได้ได้เลย
ได้อาม่านั่งได้
อืม
ไม้ไผ่ถูลงไป ดูที่ตรงไหนเจ็บเจ็บก็กดเลยตรงนั้น ย้ำอยู่บ่อยๆไหนเจ็บ เอ๊ะแล้วของเราผู้ชายต่อมลูกหมากแล้วผู้หญิงช่วยอะไรเนาะ มดลูก ช่วยไหม
ช่วย
เป็น
ช่วยหูอื้อหือ
หูอื้อไหม ก็ไม่รู้จะว่าไงนะเขาเขาบอกสอนมาอีกทีอ๋อตรงนี้ต่อมลูกหมากนะ
ดู ดูนั่นก็นั่งอยู่แหละ
ผมตามด้วยนวดขานะ นวด นวดขานะครับไม้ไผ่ยืนเสร็จปุ๊บก็นวดตรงนี้จะมี เห็นชัดเลยของผมนะครับน่าจะเห็นชัดตรงนี้มี กล้ามเนื้อเฉียงๆอย่างนี้ก็เราก็นวดไป นวดกล้ามเนื้อไป บางทีเราเดินแล้วเราขัดขัดตรง บางคนขัดขัดตรง ตรงเขาเรียกว่าอะไรกระดูกเชิงกรานนะ รู้สึกขัดขัดแล้วมันทำให้เราล้มง่ายด้วย ผู้ใหญ่บางคนล้มง่ายตรงนี้แหละ ไม่มีกำลังขาไม่มีกำลังนะ
รู้อะไรเนี่ย
เอออาม่าสอนมาว่าให้นวดข้างในหน่อยนี่เมื่อวานนี้ได้อาม่าอาม่าบอกนะอาม่าบอกผมใช่ไหม
อืม
เออนวดข้างในทำตามเลย ได้มาแล้วได้มาแล้ว
เนี่ย
นะ ด้านในนี่ไม่เคยนวดเลยแต่ผมนี่ เออ นวดด้านหน้าตรงนี้เออ
ข้างทาง
เออนวดตรงนี้ด้วยนะ
ปลายเท้าเลยป่ะ
แล้วก็หัวเข่าเลยผมนวดหัวเข่าเลยผมชินแล้วนะหัวเข่า หัวเข่าห่างหลัง ใกล้ๆหน่อยก็นะหัวเข่า ตามด้วย ตามด้วยเขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ย ข้างกระดูกข้างหลังหลังกระดูกหลังกระดูกนะ หลังกระดูก นวดมันหน่อย หลังกระดูกหน้าแข้ง หน้าแข้งลูดลงไปเลยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ตรงนี้ด้านข้างตรงนี้ก็หลายคนปวดนะ ด้านข้างตรงนี้นะ อ่า
เนี่ยตรงเนี้ย
<coughs> ใช่หลายคนปวดนะ นี่
ตรงอะไรลูก
กดตรงนี้เลยใช้ใช้ใช้ข้อของไม้ไผ่ให้เป็นประโยชน์เป็นแนวเลยวาดเส้นมันไปลงไปนะ อัพอัพ ขออีกข้างหนึ่งเลย วันนี้ขอทำแบบจริงจังเลยนะขาเนี่ย
เบียร์ยกขาไปบนนี้
ได้ ได้อาม่าได้อาม่าทำตามเลย แต่ปกติผมก็จะมีที่ขอบเตียงเลยนะ ตอนนี้ไม่มีก็ทำให้เห็นก่อน มีขอบเตียงก็พาดขอบเตียงเลย นะ โอ้โล่งขึ้นนะ ข้างหลังของอาม่าทำตามเลยนะ ผมทำตามแล้ว เจ็บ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 
ไม่ลมมันออก
เข่าเลยเข่าเข่า เข่าเข่า น่อง น่องครับ กระดูกต้นขาข้างขาข้างในนะ เออเส้น เส้นตรงนี้นะครับท่าน นับจากข้อขึ้นมา ข้อขึ้นมามันจะมีเส้นตรงนี้นะครับ เราก็เดินตามเส้นตรงนี้ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บตรงนี้เจ็บ เจ็บจริงๆ
ยังเจ็บอะ
เจ็บ
เจ็บแล้ว
เจ็บตรงนี้ ตรงนี้ก็เจ็บ ตรงนี้ก็เจ็บนะ เจ็บตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเจ็บเยอะเลย
ต่อที ลมออก
ลมออก
ลมเยอะ
อ่าท่าต่อไป ขาดท่าไหนเนาะ ท่า
พวกตัวยังไม่ได้ทำนะ
อะไรนะ
พวกกลัวยังไม่ได้ทำเลย
อย่างทีหลังเลย อ่าเดิน
เดินเป็ด
เดินเป็ด อาม่าเดินเป็ด
หมา
เดินเป็ด
หมาเดิน
เดินเป็ดหมุนใกล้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 อาม่าหน่อยเอาไม้ไผ่ช้อนตูด
เดินตรงนี้แหละมาเดินตรงนี้
อ๋อ
มาเดินตรงนี้เลยนะ
เดินที่ยากดิ
เออ
ไม่เดินที่หญ้าตามไป
เดินที่หญ้าก็ได้อาม่าจะเดินแต่แต่หญ้ามันเป็น
ยากมัน
slope อาม่าจะเดินยากนะ
พื้นมันเรียบ
อาม่าอยู่บนพื้นนี่
แล้วไอ้ไอ้หมา
เออ ไม่เป็นไร ลูกนินดอกดอกดอกลูกนินมาทางนี้มาทางนี้มาหาป้านี่ทางนี้
ลงก่อนลูก เก่ง
มาหาป้าทางนี้เออ
ไม่รู้จะไม่รู้จะเอง
เอออยู่ตรงนี้เออนอนลงไปนั่งลงไป นั่ง อาม่าพร้อม
นะ
อ่ะพร้อมอ๊บ ก้าวขาเฮ้ย ฮึบเฮ้ย เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย ฮึบเดินแบบนี้นะครับแล้วก็ หมุน แล้วก็เดินกลับ
ทีเก้า
ฮึบได้ได้กำลังขามากเลยสะบัดแรงวุบ วุบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮึบ อาม่าเดินช้าๆนะแต่ช่างตุ้ยกับผมจะวันนี้จะสำแดงฤทธิ์หน่อย อ่ะเริ่มเก่งละฮึบ อาม่าไม่ต้องรีบนะ เริ่มตรงตัวดี เริ่มตรงตัวดีแล้วก็เริ่ม ลีลาไวขึ้นลีลาขึ้นย่อนตุย่อนย่อนย่อนได้มากนะมากขึ้น สังเกตตัวเองว่ายืนขาเดียวเนี่ยเราจะไม่ล้มละไม่ค่อยล้มละ แต่โทษทีผมกระดูกสันหลังเบี้ยวนะ
ฮะ
จะเอียง <laughs> แล้วก็เราก็
เดิน
ลองลองสังเกตตัวเองดูสิ
เดินลงเดินที่ยากไม่เดิน
อ่าเอียงไหมเอียงไหมอ่าเราล้มไหม เรารู้สึกมีแรงต้านขึ้นแล้วเพราะว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นนะ อ่า
เดินตามมา อ่ามาอยู่นั่นเดินตาม
สะบัดขา ขามันดัง
ทำตาม เอ่อพี่ชายทำตามนะ
ขามันดังโป๊ะโป๊ะ
ทำตามผมได้ นะ เรารู้สึกเหนื่อยกันละอากาศก็ ควันไฟก็มาคาร์บอนไดทั้งนั้น
แดด อ๋อ
โอเค ท่าแรกเข้าสู่กระบวนการลำ อาม่าประจำที่เลย เข้าสู่กระบวนการลำแล้วนะ พร้อม สร้างกลวย หมุนทวนเข็มนาฬิกา ทีนี้จะให้นึกถึงพลังสนามแม่เหล็กด้วย อาม่ารู้จักพลังสนามแม่เหล็กไหม
คือ
อาม่าเอามือชนกันอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ ตั้งอยู่นะ
อ่าแล้วก็ดูซิมันมันมีอะไรขึ้นให้มันตรงฝ่ามือมันตรงจุดกัน รู้สึกยังไงบ้างหมุนช้าๆ
ลมออก
ลมออกหู แสดงว่ามันของอาม่านี่
มาลม มาลมเยอะ
ลมเยอะ <laughs> สังเกตว่า สังเกตว่าอาม่าเนี่ย หมุนได้ใกล้เคียงผมมากขึ้นละ หมุนได้ใกล้เคียงละกลวยเริ่มตั้งตรง นะช่างสุดแต่ก่อนอาม่าจะกลวยเอียงๆอย่างเงี้ย วันนี้กลวยอาม่าเริ่มตั้งตรงละ ผมไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็คืออาจจะคล่องขึ้นก็ได้นะ กลับด้านครับ กลับด้านผมดูด้านนี้ด้านนี้อาม่าจะเอียงไหมหรือตั้งตรงได้ อ่าหมุนทวนเข็มนาฬิกา
อ่านั่นแหละหมุน
ทวนเข็มนะทวนเข็มนาฬิกา ทวนเข็มนาฬิกา อาม่านาฬิกาหมุนไปทางไหน
อืม
อ่าแต่เราทวนเข็มก็คือ
หมุนย้อนกลับ
หมุนย้อนกลับ อันนั้นมันตามเข็ม
หมุนเข้าหาตัวก่อนว่า
หมุนเข้าหาตัวเนี่ยอาม่าหมุนอย่างเงี้ยอยู่นิ่งแล้วก็หมุนอย่างเงี้ย เอาเอาทวนเข็มตามเข็มได้ทั้งนั้นแล้วก็อาม่าตามใจ ได้ทั้งนั้นเลย เสร็จปุ๊บ หมุนท้ายเริ่มท้ายเริ่มหมุนสร้างเป็นสร้างเป็นนาฬิกาทราย คุณผู้ชมดูนะครับสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมใกล้ๆหน่อย เริ่มหมุนเป็นนาฬิกาทราย เริ่มหมุนเป็นนาฬิกาทรายแล้วก็ทีนี้ก็กลับด้าน โยกตัวไปด้วย เว้ย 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 เว้ยออกเสียงออกมาจากข้างในด้วยเว้ย เว้ย เว้ย เว้ยโยกไปด้านข้างปึ๊บ เว้ย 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 โยกมาอีกด้านหนึ่ง ปึ๊บ อาม่าโยกนิดนึงก็ได้นะอาม่าโยกได้แค่ไหน ช่างตุ้ยโยกได้แค่ไหน มันมันมันได้ละเออโยกได้แค่เออดีละดีละโยกแล้วก็ปล่อยไปด้วย ออกไปตามมือที่เราหมุน อ่า แนบมาตัวตรงหมุนที่ท้อง หมุนที่ท้อง ขึ้นมาที่อกก็ได้นะ หมุนด้านหน้าถีบจักรยาน ครับ ถีบจักรยาน หมุนเป็นแนวระนาบใบพัดเฮลิคอปเตอร์สับขึ้นลง มือขวาอยู่ล่าง ทีอยู่มืออยู่ล่างทีอยู่บนทีนึงนะ ช้าๆนะครับแบบนี้นะครับ โยกตัวไปด้วย อันนี้มันจะหมุนแนวระนาบเหมือนใบพัดเฮลิคอปเตอร์เสร็จย้ายลำตัว เวลาย้ายไปก็สะบัดมันหน่อย เราจะรู้สึกเราไปได้นะ
อุ้ยเก่งว่ะ
สะบัดมันหน่อย
อุ้ยเก่งเก่งจับแน่นนะครับจับแน่นนะ
เหมือนออกกำลังเข้าไปในช่วง ช่วงท่าที่กำลังหมุนด้วย ดันออกไป
เว้ย เบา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 
ดันออกไป ดันออกไป
เบาครับ
เฮ้ย
เบาครับ
ข่าวอ่ะ
มาสว
เฮ้ย
บอลดูดิ
เว้ย
ไอ้นี่ขึ้นชิงช้าเองเก่งด้วย
นะ ปึ๊บ
ดูดิ
ปึ๊บ
เฮ้ย ดูดิ
ปึ๊บ
แจงเอง ใจ
กลับมาท่วงท่าของ
ไอ้เมื่อกี้จะลำตามเขา
กลับมาท่วงท่าของ
จะปอนจะทำตามเขา
นาฬิกาทรายนะ
เขาจะเดินเป็ดกับ
ย้ายไปขวา
กากาเขาจะเดินเป็ด
เวลาย้ายไปขวาก็ ปลายเท้ายกขึ้นก็ได้แล้วก็ โน้มน้ำหนักตัวไปข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยชอบใจ เขาจะเล่นลำตามคนนั้นน่ะ
อ่าทีนี้
นั่งมอง เขายืนมองเขาจะทำตาม
ทิ้งอาวุธทิ้งอาวุธเลย
ทิ้งเลยนะ
ทิ้งเลยทิ้งอาวุธเลย
เก่งมาก
ทีนี้เราเราไม่ใช้ไม้ไผ่แล้วนะครั้งที่เก้านะ นึกถึงหมุนเป็นกลวย หมุนเป็นกลวย
ล้มเอา
ข้างล่างข้างบนพร้อมกัน หมุนเป็นนาฬิกาทราย ช้าๆทีนี้ช้าๆแล้วเราให้ความความรู้สึกของเราเนี่ยให้ฝ่ามือมันแบออกหากันให้ได้
ขอให้แน่นนะครับ
โยกไปได้โยกลงดูสิเราทำได้ไหมโยกมือแล้วก็สะบัดไปอย่างนี้เหมือนเรดาร์ที่ผมบอกจำได้ไหมครับเรดาร์
ทำดิพอทำ พอทำ ทำตามก็ดิ
งุ้มนิดนึง อันนี้จะได้พลังสนามแม่เหล็กในท่วงท่าของการเคลื่อนไหวนะ สำหรับที่เล่นไทชี่เขาจะทำกันแบบนี้นะ อ่า
อ้าย
ทีนี้ทีนี้หมุนเป็นเลขแปดอย่างนี้อ่า ระยะแล้วแต่เราถ้าถ้าเรารู้สึกว่าระยะใกล้เราดีเราก็เอาระยะใกล้ ถูกแล้วตอนนี้เราจำท่วงท่าของไม้ไผ่ได้อาม่าช้าๆอย่าเร็ว ฮึบโยกมา โยกมา โยกมาเสร็จทีนี้เราอยู่ในช่วงจังหวะนี้เราดูสัมผัสดูที่มือผมนะนี่ เปลี่ยนท่วงท่านิดนึงแทนที่เราหมุนใช่ไหมครับพอหมุนเสร็จปุ๊บ พอมันมาอย่างนี้ปุ๊บเราดันออกได้แล้ว แล้วก็อันนี้เข้าลงปั๊บ ท่านตุ้ยตรงนี้ด้วยจะสวย แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็หมุนเหมือนเดิมเอาทวนท่าเมื่อกี้อีกทีนะ ปึ๊บทวนท่าเมื่อกี้อีกที พอมือซ้ายลงล่างใกล้ตัวปุ๊บดันออกไปแล้วก็ ดีขึ้นไหม ง่ายขึ้นไหม ง่ายขึ้นกว่าไปรำเองเพราะว่า
อืมอันนี้เราได้สูตรไอ้นี่เข้าไป
ได้สูตรไม้ไผ่เข้าไปละมันจะท่วงท่ามันจะจำของเราเพราะฉะนั้นผม ผมก็จะเริ่ม เริ่มขบวนการลำแล้วนะอ่ะ ทีนี้ก็หมุน หมุนนะ
ไม่ยังจำไม่ได้ไม่ยังต้องใช้ไม้ไผ่
อาม่าใช้ไม้ไผ่ก่อน นะ
มาไม่ไหวแล้วนั่งก่อน
อาม่า ใช้ไม้ไผ่ก่อนนะ ท่วงท่านี้เหมือนกันเวลาเราลำเสร็จเราปึ๊บ
เราต้องเลี้ยวมองคู่ต่อสู้ด้วย
ปึ๊บดันขึ้นไปแล้วก็
คู่ต่อสู้ไม่ทันแล้ว
เหนื่อยนะ เหนื่อยเหนื่อยขึ้นเยอะเหนื่อยขึ้นกว่าเก่า
ผมใช้ลมด้วยเลย
เออใช้ลมออกมานะ หมุนไหล่อันนี้ผมขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเริ่มจากพรุ่งนี้ก็ค่อยๆเปลี่ยน หลุดจากไม้ไผ่บ้างละ นะ
มาฝึกมั่งก็ได้นะ
มันได้ทั้งตัวเลยใช่ไหม
เออมันได้ข้างใน
อ๋อ
มายังมีไม้ไผ่เหลือไหมล่ะ
มี
งั้นเดี๋ยวทำเพิ่มมาให้นะพรุ่งนี้มานะแปดโมงครึ่ง อยู่ตรงนั้นก็ได้จริงๆตรงนั้นก็สวยนะป้าท่านตุ้ย
ว่างๆก็มา อยู่
บทนั้นดีกว่านะ
มายังไม่ได้แกว่งเท้าเดี๋ยวให้หนุ่มกลับมาไปนั่งแกว่งเลย
อ่ะเราแกว่งเท้าอาม่า ทีนี้ คนไม่ค่อยเห็นแกว่งกันก็เอ็นกล้องไปอาม่าหามุมเองนะ อาม่าหาอันไหนที่ ที่ที่ที่ดูแล้วเราชอบก็แกว่ง ผมอยู่อาม่าอยู่ซ้ายผมอยู่ขวาแล้วกัน นะ
ไอ้ตุ้ยทำกี่วันแล้วเนี่ย
ฮะ
กี่วันแล้ว
วันที่เก้าแล้วเนาะ
เก้าแล้ว
โอ้ หลายเว้ย
แล้วมันจะสดชื่นขึ้น
นะอาม่า อาม่าอยู่สวนกับผมนะ
จะดีขึ้นใช่ไหม
อาม่าเอาขา
สมองมันจะโล่ง
อ่า
ขาขวาอาม่าอยู่นี่
ใช้เนี่ย ใช้ไม้ไผ่ลูก
อยู่อยู่ข้างนอกขาหนึ่งอยู่ข้างล่าง นี่ขาหนึ่งอยู่ข้างล่าง
อ่า
อ่า อ่ายกขึ้นครับ เว่งอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดร้อยครั้งไหวไหม เก้า เอาสามสิบก่อนแล้วกันนะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ไป ตำข้าว
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
หม่ำข้าว
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
สามอย่าเพิ่งหยุด
สามสิบ
อย่าหยุด เวลาหยุดแล้วก็พัก พักหน่อย พักหย่อน หย่อนหายใจหน่อย พัก เออ เอากลับ กลับ อาม่าก็ขาซ้ายออกไปข้างนอกขาหนึ่ง
เฮ้ยทำแรงกันเลย
หนึ่ง
หนึ่ง
หล่นลูก
สอง
สอง
ต้องให้ม่าใส่รองเท้ามั่งสิ
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสอง สิบสาม
สิบสาม
สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
เจ็ด
สิบแปด สิบเก้า
เก้า
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
เก้า
สามสิบ ตอนนี้ยืน ยืนพร้อมกันสงบนิ่งพักหนึ่งให้ร่างกายผ่อนคลาย สูดหายใจไม่ไหวแล้ว คาร์บอนเยอะ โอเคนะ
เอา
วันนี้จบแค่นี้ขอบคุณครับ
ไปแล้วกลับไปแล้ว
เฮ้ยเดียวแขนขา
ไปหม่ำข้าวก่อนลูกไป
ดีมากเลยนะมากไว้สุดท้ายเลย เอาแกว่งขาไว้สุดท้ายเลยนะ
ที่ก็ดูเดียวเมื่อวานฉันเดินกันเนี่ยเด็กที่ยังที่ไหนอยู่ตรงนี้ถึงปากซอย
ครับทั้งหมดใช้เวลาไป ยี่สิบสาม นาทีเร็วขึ้นแล้วนะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเดินไปถึงปากซอยบ้านสีชมพูไปตัดผม
อาม่าเดินได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ไม่เดินแล้วก็สบายดี
ปกติอาม่าก็เดินอยู่บ่อยๆเนี่ย
โอ้แต่ฉันเดินเยอะแล้วค่อยๆเดินงี้นี่ก็อย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงเดินแล้วก็ทำท่าผมไปด้วย ทำท่าที่เราเดินนะ
จ้ะ
อ่า
คนก็มองว่าอย่าอย่าคน
ไม่ต้องไปมาเราเดินของเราอ่ะนะ อาม่าเดินไปถึงไหน
เดินถึงบ้านสีชมพูที่จะเลี้ยวเข้ากอก
อ๋อ แล้วก็เดินกลับมา
แล้วก็ไปนั่งไปรอตัดผม ก็ไกลเหมือนกันนะเสีย ร้อยร้อยเก้า
ก็ดูแก้ลงมา ทำท่าเดินให้เปิดให้ผมดูหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องเขินทำไป
ไม่ต้องเขินเลย
เขา
ทำไม่เป็นอ่ะ
เขาสอนเฮ้ยอาม่าเป็นที่ไหนเราตอนแรก
อ่ะ มาแก้อยู่นี้ ตอนนี้ผมจะสอน
อาม่าดีขึ้นเลยนะ
เอ่อ บอกกล่าวกับผู้ ผู้มาร่วมอีกท่านหนึ่งแอบดูอยู่ เอาไม้จับข้างไว้ข้างหลังนี่นะครับ
นี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อโบกนิดนึงก่อน
ลองก้นอ่ะ
โบกนิดนึงก่อน
งานบอก
โบกคลายเครียดก่อนคลาย
เรียกพลังก่อน
โอ้ยไม้นี่อีกอันนึงไปไหน
เครียด โบกขึ้นไปอย่างนี้นะ ปัดลง โบก ปัด โบก ปัด ช่วงโบกให้เขย่งขาด้วยนะ ช่วงดูผมก่อนนะ นี่ ดูผมก่อนนะ เนี่ย แก้ห่างขานิดนึงจะได้ไม่ล้ม อ่ะ เนี่ย
มันช่วยภายในได้
ช่วงโบกแล้วก็เขย่งขา เอาเข้าตัว
อ๋อ
เออ
เขย่งลง
เอามือเข้าตัว
โบกเขย่งขาเข้าตัวเขย่งลงเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ YouTube ดูด้วย เขย่งขาเข้าตัว ลง เขย่งขาเข้าตัวลงนะครับ อ่า ที่ทำเลยครับทำเลย เขย่งขา
ยืดแขนให้ตรง
เขย่งขาเข้าตัวลง เขย่งขาเข้าตัวลง นี้ ครึ่งวงกลมก่อนอ่ะเข้าตัวฮึบ โบกเป็นครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมของเราวาดไปเป็นครึ่งวงกลมแค่แค่ตรงเนี้ยอย่าให้มันเกินมือนี้อ่ะยืดยืดตรงนี้ฮึบ โบกครึ่งวงกลมโบกด้านหน้าโบกด้าน วาดมาด้านหน้า จับตรงนี้ กลางแขนกลางกลางซ้ายด้วยอ่าแล้วก็ฮึบมาตรงขดมาตรงกลาง ฮึบไปซ้ายไปซ้ายไปขวาแล้วก็โบกวาดไปข้างหน้าครึ่งวงกลม หยุด มาที่ตรงกลางเลื่อนไปซ้าย ครึ่งวงกลม
เฮียกีตาร์
มาขึ้นไป
เขามาสอน
ขึ้นวงกลมครับ
เออทำได้เหรอ
เออโอเครู้สึก รู้สึก รู้สึกเหงื่อขึ้นมาแล้วอ่ะแต่นี้เดินเลย ได้
เดินท่าเป็ดอ่ะ
ถ้าเป็ด
ดูดูดู
ถ้าเป็ดนี่ฝึกที่หลังครัวอะไรได้เวลาเดินในบ้านมีบริเวณได้ทั้งนั้น
อ๋อ อ่า
ในบ้านก็ยังได้เลย ยกขาขึ้น ครับ ก้ม ยกขาขึ้นเอาเอาเขาเรียกอะไรนะเอานี่เอาส้นเท้าลงแก้ตำตัวตรงนิดนึงแก้อย่าก้มไปข้างหน้าเดี๋ยวล้มนี่แล้วก็หย่อนเอาใหม่นะนี่แก้หย่อนตูดนิดนึง
ส้นเท้า ส้นเท้า
ตั้งตัวตรงมองหน้าไปข้างหน้าอ่าเสร็จก็ฮึบ
ตั้งตัวตรงๆ
หน้าอย่ายกก็ได้หน้าอย่าก้ม
อ่าส้นเท้าลง
ลองดูที่หน้าอย่าก้ม สะบัดมาแรกๆก็ อ่อนช้อยหน่อยก็ได้นะไม่ต้องออกแรงเยอะ หมุนแล้วก็อ่อนช้อยหน่อย อ่อนช้อยหน่อยงอเข่าให้เป็นประโยชน์ปึ๊บ
อาม่าชอบท่านี้มากสุด
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ก็เมื่อวานฉันเดินไปถึงนู่นน่ะ
พยายามบังคับตัวเองปึ๊บ ท่านี้ผมคิดว่าไปฝึกก่อนนะ
อ๋อ
รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันวูบวาบวูบวาบวูบวาบ
อยู่นี่แหละเดินไปถึงปากซอยนู่นน่ะคนก็มอง
เหงื่อแตกเลย
เราไม่ได้วิ่งเหมือนคนอื่นไม่ได้เดินเอ๊ะเมื่อไหร่กูจะเดินทักทีวะเอาแค่นี้แล้วกัน ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนี่ผมเรียกทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
คือมังกรขี้เกียจ
ยังมีอีกครับเนี่ย
เหงื่อแตกเลย
อ่า ให้มันได้เหงื่อ
มังกรขี้เกียจแต่เหงื่อออกเหงื่อออกเนี่ย
อ๋อ
เราไม่ต้องไปวิ่งไปอะไรกับเขา
สันหลังนี่ออกเลยถ้าเขาครบกระบวนท่านี่ทุกคนออกหมด
อ๋อ เฮียนี่เคยเห็นอยู่ตรงไหนเนี่ย
ช่างหนุ่มไง
ผมเฮียหนุ่มไงขายเครื่องเขียนอยู่
เมื่อก่อนขายเครื่องเขียนอยู่หน้าปากซอย
ไม่ ใช่ว่าเคยเห็นก็ตั้งนานแล้วเอ๊ะว่าหายไปไหนไม่ค่อยเห็นไง
แต่เลิกแล้วเลิกแล้ว
ไปก็กิจการอย่างอื่น
เหรอ
ทำออนไลน์ทำออนไลน์
เปลี่ยนเขาเปลี่ยนไปเรื่อย
อ๋อ
แต่ว่ายังเรียนเรียนหุ้นไม่ได้เท่านั้นเองยังเงินยังไม่เข้าเลย
นี่เพิ่งมาเจอนี่เอ๊ะเฮียคนนี้ก็เห็นแกอยู่นั่นก็อ๋อ
ผมจำแจ้ได้
เออ เดี๋ยวนี้ใครจำได้หมดเลย
โอเควันนี้ก็จบแค่นี้
ครับขอบคุณครับ
จ้ะขอบพระคุณมากๆเลย
พรุ่งนี้มานะแปดโมงครึ่ง
แล้วไม้ไผ่ใคร
ทุกวันแปดโมงครึ่งนะ